สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาชมโหมดของการทำงานนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิป ไม่ค่อยได้ลงวิดีโอ อันนี้ก็กำลังจะยุ่งๆกับงานที่หน้าร้านครับ ทำงานคนเดียวครับ ส่วนมาก จะเป็นงานทำเครื่องทำอะไรครับ ก็ จะไม่ค่อยมีเวลาไป ลงคลิปส่วนตัวสักเท่าไหร่ นี้ก็ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ตอนนี้กำลังมือดำมือเลอะกำลังทำงานอยู่ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจนะครับ ที่ คอยให้กำลังใจผมเรื่อยมา สำหรับคนที่กำลังเกิดความท้อความทุกข์นะครับ ขอให้ท่านจงมีความอดทน มีความเข้มแข็งและสู้ต่อไปครับ ผมเคยทุกข์ ผมเคยท้อ เคยผ่านอะไรมามากมาย แต่ผมก็ ถึงผมจะพิการ แต่ผมก็ยืนด้วยขาของตัวเองครับ มาเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ วันนี้ เห็นทั้งหมดนี้ วันนี้เสร็จสักสองคันก็ดีใจครับ <laughs> ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สมดังปรารถนานะครับ ไม่ว่าใครจะ ทำสิ่งใดในทางที่ดี การงานการเงินความรักและครอบครัวก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะหาลงคลิป ให้ชมใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ